อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลา nidcha อย่ากดข้ามโฆษณา 30 วินาทีนะคะ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 118 หากอยู่ด้วยกันในรัศมีที่กำหนดโม่เย่สามารถปกป้องเจ้านายได้ ต้องบีบให้เธอละทิ้งโม่เย่ จำต้องขอความช่วยเหลือจากคุณหนูใหญ่ของตระกูลซวนหยวนคนนี้ เซ่าหวิน อะไร คุณรู้เรื่องปีศาจฆ่าคนกลางดึกที่พู่เฉิงไหม ทำไมจู่ๆถึงพูดเรื่องนี้ล่ะ ครั้งที่แล้วที่มันฆ่าคน ฉันเห็นคุณอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุน่ะ เพราะฉะนั้นฉันเลยสงสัยว่าเรื่องร้ายๆเหล่านี้เป็นฝีมือของปีศาจที่สิงร่างคุณ แต่14พูดว่าคนที่ฆ่าอาจจะไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นวิญญาณ และยังถูกเธอปราบแล้ว ถ้าอย่างนั้นปีศาจที่สิงร่างคุณอยู่ไปไหนแล้วล่ะ วี่เอ๋อ คุณกำลังสงสัยผมอยู่เหรอ ฉันก็ไม่อยากสงสัยคุณหรอกนะ เมื่อเทียบกับตระกูลโม่แล้ว สิ่งที่ตระกูลซวนหยวนของพวกเราถนัดเป็นที่สุดคือคาถาลัทธิเต๋า ให้ความร่วมมือหน่อย ช่วยให้ฉันคลายความสงสัยทีได้ไหม วี่เอ๋อ ไม่ต้องกังวล คาถานี้จะไม่มีผลอะไรกับคนทั่วไปหรอก คุณเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น พลังปีศาจ เอ๋ ถูกพบจนได้ เดี๋ยวก่อนคุณจะทำอะไรนะยาฉันยังไม่ทันทำอะไรคุณเลยนะ ฉันยังต้องเลือกวันกำจัดปีศาจเหรอ อย่าคิดจะหนีเลย อันตรายจริงๆ อันตรายจริงๆ เกือบโดนแล้วไง ใช่ละ องค์ราชันติดตามพวกเขาอยู่ จะต้องอยู่แถวนี้ด้วยแน่นอน รอชมความกล้าหาญของฉันด้วยเถอะ องค์ราชัน มืดมิดไปหมด แดนมายาที่สร้างโดยเผ่าปีศาจอีกแล้วเหรอ ออกมา ฉันบอกไปหลายรอบแล้วว่าฉันไม่ใช่คนที่พวกคุณกำลังตามหา ท่านคิดว่าท่านไม่ใช่ เพียงเพราะว่าท่านยังนึกไม่ออกต่างหาก ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 120 มากาลาของเผ่าหลินงั้นเหรอ เจ้าปลาโง่ตัวนี้ เอาแต่ติดตามศิลาจารึก ในเมื่อเขาอยู่ที่นี่ เจ้าเฒ่านั่นต้องอยู่ใกล้ๆอย่างแน่นอน สาวชุดเดรสโจมตีไม่ได้ องค์ราชันจะโกรธเอา ถ้าอย่างนั้น ไปเสียให้พ้น ชายในชุดสูท เซาหวิน อย่าวอกแวกสิ เธอไม่ต้องมาทนลำบากหรอก ฉันไม่เข้าใจว่าผู้ชายอ่อนแอแบบนี้มีอะไรดีกัน ถึงขนาดมีคนเอาชีวิตมาแลกเพื่อปกป้องเขา คุณคิดจะทำอะไรเซาหวินน่ะ ช่างเถอะ เกะกะเสียจริง เซาหวิน สู้ตายขนาดนั้นเชียว ดูเหมือนว่า กำบังจะกันได้อีกไม่นาน ถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร กฎแห่งธรรมชาติ คือปลาใหญ่กินปลาเล็ก อะไรกัน กฎแห่งธรรมชาติงั้นเหรอ คุณคือ เป็นแค่ปลาในบ่อ ยังกล้ามารบกวนผมงั้นเหรอ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 121 คุณคือ เป็นแค่ปลาในบ่อ ยังกล้ามารบกวนผมงั้นเหรอ อาศัยจังหวะนี้ เซาหวิน คุณเป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บหรือเปล่า ปีศาจตอนนั้นล่ะ ยังดีที่คุณมาได้ทันเวลา เขาเพิ่งหนีไปตะกี้นี้เอง คุณไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม อืม ข้ายังชั่ว ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่ควรสงสัยในตัวคุณ ทำให้คุณต้องตกอยู่ในอันตรายแบบนี้ คุณคิดว่าผมเป็นปีศาจเหรอ ฉันไม่ได้คิดว่าคุณเป็นปีศาจจริงๆนะ ฉันแค่อยากยืนยันให้ชัดเจนเท่านั้น เซาอิน น่าเสียดาย สิ่งที่คุณสงสัยอยู่น่ะ ถูกต้องแล้ว คุณคือ ชื่อจริงของผมคือ อูทาน ป้าหลัว ได้ตัวมาอย่างง่ายดาย เกิดอะไรขึ้น พลังปีศาจเปลี่ยนทิศละ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 122 วิเอ๋อล่ะ คุณทำอะไรกับเธอ วิเอ๋อ หากเดินเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว ผมจะฆ่าเธอซะ เป้าหมายของคุณคือฉันคนเดียว แต่ใช้เธอเพื่อบีบบังคับคุณได้ผลดีทีเดียว คุณต้องการอะไรจากฉัน โยนโม่เย่ทิ้งซะ หากฉันทำตามแล้ว คุณจะปล่อยเธอไหม ขอแค่ฆ่าคุณสำเร็จภารกิจของผมก็เป็นอันเสร็จสิ้น ผมไม่อยากให้มีปัญหาใหม่มาสอดแทรกเข้ามา ถึงแม้จะไม่มีโม่เย่ ก็ไม่เห็นว่าคุณจะสามารถฆ่าฉันได้ ที่นี่คือโลกมนุษย์ คุณคิดว่าปีศาจอย่างคุณจะยังมีเพื่อนเหรอ คุณชายโม่ จนถึงป่านนี้ยังนอนสลบไสลไม่ได้สติก็เพราะคุณ เท่าที่ฉันรู้ นั่นเป็นยาสลบที่ตระกูลโม่สกัดจากดอกบัวที่ได้จากโลกปีศาจ หากหายาแก้พิษไม่ได้ เขาจะไม่มีวันฟื้นคืนขึ้นมา บางทีตระกูลโม่อาจจะบีบให้พวกคุณไปด้วยการกระทำเช่นนี้ เพราะว่าคุณคือปีศาจ เพื่อนที่เป็นมนุษย์เหล่านั้นของคุณก็ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากตระกูลโม่ได้โดยตรง ดูจากภายนอกอาจจะไม่พูดอะไรก็ใช่ว่าภายในจะไม่มีความเคียดแค้น อีกอย่างนะ ตระกูลโม่ในตอนนี้แม้แต่ตัวเองก็ยังเอาไม่รอด นับประสาอะไรกับการไปสนใจคุณชายใหญ่ของพวกเขากันเล่า แม้แต่ตัวเองยังเอาตัวไม่รอด อีกอย่างโม่หลานของตระกูลโม่ ตั้งแต่ที่จากพวกคุณไปก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย คุณว่าเขากลับไปแจ้งเบาะแสหรือเปล่านะ พเนจรบนโลกมนุษย์ตั้งนาน คุณน่าจะรู้ดี แม้ว่าปีศาจเปลี่ยนจากเลวเป็นดีได้ มนุษย์ก็ไม่อาจเอาชนะอคติในใจได้อยู่ดี ยั่วยุให้คนอื่นแตกหักกันจริงๆนะ ถึงอย่างนั้น ก็เป็นเพียงแค่ทักษะในการพูดเท่านั้น
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คืออู่ฐานป้าหลัวเนี่ย เข้าไปสิงในร่างของคุณชายสือคงใช่ไหม แล้วก็มีแผนร้าย แผนร้ายของอู่ฐานป้าหลัวคืออะไร ตอนแรกอะคนสงสัยว่าอูฐานป้าหลัวสิงอยู่ในร่างนางเอกใช่ไหม แต่ไม่ใช่ คนที่สิงอยู่ในร่างนางเอกอะก็คือ ปีศาจที่แบบว่าเป็นคนในราชวงศ์ใช่ไหม แต่หรือไม่ก็แบบว่าไม่ได้สิงหรอก แต่คือเป็นร่างที่แท้จริงของนางเอกเลย แต่แค่ยังไม่ตื่นขึ้นด้วยพลังปีศาจ น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นแหละทุกคน